I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ไม่น่าย้ายออกไปเลย เจ็ดแข้งนะครับที่ไม่น่าย้ายออกจากลิเวอร์พูลตั้งแต่แรก ฟิลิปเป้ คูตินโญ่นะครับกำลังจะได้โอกาสกลับมากู้ชื่อเสียงของตัวเองกลับขึ้นมาอีกครั้งกับสโมสรวิลล่าในการกลับมาค้าแข้งบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยสัญญายืมตัวพ่วงกับออปชั่นในการซื้อขาดหลังจบฤดูกาล เพลย์เมเกอร์ในวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับควานหาฟอร์มเก่งของตัวเองไม่เจออีกเลยนับตั้งแต่ย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวรวมมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์ แต่คูตี้ไม่ใช่ผู้เล่นของลิเวอร์พูลคนแรกที่ต้องเผชิญกับชะตากรรมนี้ เพราะนี่คือผู้เล่นทั้งเจ็ดคนนะฮะที่รับอาชีพชีวิตการค้าแข้งมีแต่ดิ่งลงหลังตัดสินใจเก็บกระเป๋าย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ เริ่มต้นที่คนแรกเอมเมชาน ชานย้ายออกจากลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบแปด เพื่อเซ็นสัญญาในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์กับยูเวนตุสพร้อมกับเป็นกำลังหลักของทีมได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกจากการลงสนามในลีกไป ยี่สิบเก้า นัดและอีก หก นัดในยุโรปแต่ถ้าว่าหลังจากอีกซัมเมอร์แห่งการเสริมทัพครั้งใหญ่ของยูเวนตุสที่มีทั้งอารอนแรมซี่และอาเรียนราบิโอนตบเท้าเข้ามายังสโมสรแห่งนี้ท้ายที่สุดแล้วเอมเมชานก็ถูกเมินขณะที่ทีมเก่าของเขาก็สามารถเดินหน้าคว้าแชมป์พรีเมียร์อังกฤษและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในขณะที่เจ้าตัวถูกผ่องถ่ายไปให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมที่เป็นรองบาเยิร์นมิวนิกอยู่เสมอในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน สอง ฟิลิปเป้ คุนโย หนึ่งในดีลสุดเซอร์ไพรส์ของลิเวอร์พูลเมื่อพวกเขาคว้าตัวแข้งร่างเล็กมาจากอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัวเพียง แปด ล้านปอนด์คูตินโญ่ใช้เวลาไม่นานมากนักก็สามารถจะรึกชื่อเอาไว้ในหัวจิตหัวใจของ The Kop ได้ทั่วโลกจากสไตล์การเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจ และลูกมหัศจรรย์ที่มีมาให้เห็นอยู่บ่อยๆแต่ถ้าว่าหลังถูกบาร์เซโลนาทาบทามเขาก็เริ่มงอแงจนได้รับฉายาว่านักเตะจองงอแงก็ได้ย้ายสมใจไปสู่บาร์เซโลนาในปี สองพันสิบแปด ตลาดฤดูหนาวกระทั่งเมื่อลงเล่นร่วมกับลีโอเนลเมสซี่ในแท็กติกที่ไม่คุ้นเคยเขาก็ไม่สามารถกลับสู่จุดที่เคยเป็นไปได้อีกเลย สาม จอร์แดนไอซ์ และจากประสบความสำเร็จในการยืมตัวกับเบอร์มิงแฮมและดาร์บี้เคาน์ตี้เขาก็ได้รับบทบาทใหญ่ขึ้นนะฮะเมื่อกลับมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ในปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก พร้อมลงสนามช่วยทีมรวม สี่สิบเอ็ด นัดทุกรายการแต่หลังจากเพียงแค่ปีเดียวนะตั้งแต่ต่อสัญญายาว ห้า ปีจอร์แดนไอซ์รู้สึกว่าตัวเองได้รับโอกาสน้อยจึงเกินกว่าที่ควรจะเป็นและตัดสินใจย้ายไปเล่นกับบอร์นมัธของเอ็ดดี้ฮาว จากการที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งดาวรุ่งอนาคตไกลของอังกฤษแต่ตอนนี้จอร์แดนไอซ์กำลังเป็นแข้งไร้ต้นสกัดหลังแยกทางกับดาร์บี้เคาน์ตี้ไปมันมา สี่ เฟอร์นันโด ตอร์เรส หากจะบอกว่านี่เป็นหนึ่งดีลที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเชลซีก็คงไม่ผิดอะไร เพราะนับตั้งแต่ที่ตอร์เรสย้ายไปเชลซีด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ฝีเท้าของเขาก็มีแต่จะถดถอยลงไปเรื่อยๆ จากการลงเล่นในลีกไป หนึ่งร้อยสิบ นัดเขายิงได้เพียงแค่ ยี่สิบ ประตูเท่านั้น ซึ่งต่างจากเดิมที่ยิงได้ หกสิบห้า ลูกใน หนึ่งร้อยสอง เกมกับหงส์แดง โดยเขาย้ายไปเล่นกับเอซีมิลาน แอตเลติโกมาดริดก่อนที่จะปิดฉากแขวนสตั๊ดในศึกเจลีก อันดับที่ห้า ไมเคิลโอเว่น ดาวยิงลูกหม้อของลิเวอร์พูลรายนี้ร่วมสร้างสถิติและเป็นประวัติศาสตร์มากมายกับสโมสรลิเวอร์พูลตลอดระยะเวลา ห้า ปีเต็มกับทีมชุดใหญ่ แต่ทว่าหลังจากต้นสังกัดของเขาร้างลาแชมป์ไปนาน เจ้าตัวจึงตัดสินใจอย่างง่ายดายเมื่อเรอัลมาดริดยื่นข้อเสนอเข้ามาในปี สองพันสี่ โอเว่นได้ลงสนามเล่นในถิ่นซานติโกเบอร์นาบิวเพียงแค่ฤดูกาลเดียว พร้อมฝากผลงานไว้ที่ สิบสาม ประตูก่อนที่จะย้ายไปเล่นกับนิวคาสเซิลในดีลที่เขายอมรับว่าคิดผิดที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ หก นิกบามบี้ บามบี้เป็นหนึ่งในแข้งชุดคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพและยูฟ่าคัพมาครอบครอง แต่หลังจากค้าแข่งกับลิเวอร์พูลได้แข่งแค่ สอง ปี เขาก็ตัดสินใจย้ายไปสู่ลีดยูไนเต็ดในปี สองพันสอง แต่ใครจะไปทราบว่ายุงทองในขณะนั้นกำลังจะเดินหน้าเข้าสู่ช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของสโมสร จนถึงกับต้องตกชั้นไปกว่า สิบ ปี นิกบามบี้ได้ลงเล่นเพียงแค่ ยี่สิบห้า นัดตลอด สอง ฤดูกาลที่แอลรอนโรดก่อนที่ย้ายไปปิดฉากอาชีพการค้าแข้งตัวเองกับฮัลซิตี้ สุดท้าย เจ็ด ร็อบบี้ฟาวเลอร์ เป็นอีกหนึ่งแข้งระดับตำนานกับผลงานการถล่มประตูที่ยากจะหาใครมาทับทาม ผู้เล่นคนนี้ถูกขนานนามว่าเป็นดุจดังพระเจ้าของ The Kop แต่ทว่าหลังจาก สิบเจ็ด ปีในถิ่นแอนฟิลด์ตั้งแต่เด็กยันโต ฟาวเลอร์จำต้องย้ายออกไปหลังมีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกับเชราร์ด อูริเย่และผู้ช่วยของเขา หลังย้ายไปสู่ลีดยูไนเต็ด สอง ปีจนทีมตกชั้นไปยังลีกรอง เขาก็ไม่ประสบความสำเร็จกับสโมสรได้อีกเลย จนกระทั่งกลับมาลิเวอร์พูลอีกครั้งรอบสอง บุรุษผู้นี้ไม่ได้มีฟอร์มการเล่นที่ไฉไลเฉกเช่นเดิมอีกแล้ว สื่อแฉคูตี้เคยโดนนางแบบชวนยิงประตูบนผืนนาน้อย สื่อผู้ดีนะฮะต้อนรับการกลับมาเยือนของฟิลิเป้ คูตินโญ่ด้วยการเปิดเผยเรื่องราวสมัยที่ยังเป็นนักเตะแบบยืมตัวกับไบเยิร์นมิวนิกว่าเคยถูกนางแบบสุดเซ็กส์ส่งข้อความชวนไปทำกิจกรรมร่วมสนุกกันในห้องหลังคูตี้ซัดแฮตทริกให้กับเสือใต้ ฟิลิเป้ คูตินโญ่เพลย์เมเกอร์ทีมชาติบราซิลเคยได้รับข้อความเชื้อเชิญให้เขาไปทำประตูบนสังเวียนนาผืนน้อยของคัตยาคาริชิวิต บ๊อบสตาร์สาวสวยสุดเอ็กหุ่นบึ้มดากบักไงหนึ่งพอแม่พี่น้องสำหรับเรื่องราวดังกล่าวมันเกิดขึ้นสมัยที่กูตี้ย้ายไปสู่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาไปเล่นแบบยืมตัวกับเบเยิร์นมิวนิกเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยเขาลงเล่นและทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับทัพเสือใต้ ด้วยการซัดแฮตทริกในเกมถลุงไวเดอร์เบรเมน หกหนึ่ง ผลงานของสตาร์เลือดซัมบราสร้างความประทับใจให้กับคาราสวิตอย่างมากโดยหลังจบแมตช์นั้นซึ่งเธอเข้าไปชมเกมในสนามอาริอันส์อารีนาก็ได้โพสต์ข้อความใน อินสตาแกรม แพลตฟอร์มยอดฮิตเพื่อเชื้อเชิญกูตี้มาพบกันและทำกิจกรรมเข้าจังหวะบนเตียงเพื่อเป็นการสมนาคุณสำหรับฟอร์มการเล่นที่เยี่ยม โดยในข้อความใน ไอ จี ของเธอระบุว่า แอท ฟิลิเป้ คูตินโญ่ ยิงได้สามประตูเขายินดีที่จะแสดงให้ฉันได้เห็นว่าเขาสามารถทำประตูที่อื่นก็ได้ อย่างไรก็ตามคาราชิตได้ลบโพสต์ดังกล่าวในเวลาต่อมาไม่นานนักทั้งนี้เรื่องดังกล่าวที่ผ่านมามันนานหลายปีแล้วแต่เดลี่สตาร์สื่อในเกาะอังกฤษก็นำมาเปิดเผยเนื่องจากกูตี้เพิ่งจะหวนกลับมาเล่นในศึก พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งโดยเป็นสมาชิกใหม่ของอาร์เซนอลที่มีสตีเวนเจอราร์ดเกอร์เก่าสมัยค้าแข้งกับหงส์แดงลิเวอร์พูลทำหน้าที่กุมมือเหงียนอยู่นะครับ เรียกได้ว่า สื่อเนี่ยต้อนรับคูตี้เลยนะฮะกับข่าวโอ้โหเรียกได้ว่าชวนเสียวกันเหลือเกิน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่สิบ มกราคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the